1800
ก็กลับสวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ ก็มาต่อกันที่ part ที่2หลังจาก part ที่แล้วในเรื่องยาวเฟื้อยเลยนะ มาในเรื่องไอ้ part นี้เราก็จะมาเล่นกันต่อ เดี๋ยวต้องเก็บเพชรไว้เยอะๆเพื่อสุ่มหาตัวละครใช่ไหม อ๋อมีจัมป์ด้วย จัมป์อยู่นี่นี่หว่า คล้ายๆ Cookie Run เลยอ่ะ โอเค ถ้ามีหลอดเลือดก็น่าจะฮิว เยอะเนี่ย เยอะจัด โอเคมาค่อยๆ อ๋อเพราะมันไม่ช็อตกับพื้นนี่หว่า ไม่ได้ช็อตตามตัวนี่ มีระยะธงข้างบนบอกว่าใกล้สุดนะครับ อันนี้จะเป็นพุ่ง อ๋อ โอเค พุ่งก็แจ๋วอยู่ ไป เฮ้ย ใครอะ คุกกี้รสตออะไรวะเนี่ยตอ คัสตาร์ดอะ คัสตาร์ดรุ่นที่3ด้วย มีรุ่นด้วย ไปแล้วรุ่นที่10อะ โทดะสนาโยชินะ อย่าเข้าใจผิด ไป จบแล้วเหรอ อ้าว ได้เลยช่วยปุ๊บได้ปั๊บ มันน่าจะแจกให้ครบ6ตัวหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองกดไปเรื่อยๆแล้วพอไม่ไหวเราค่อยไปหาตัวละครใหม่กันดีกว่า นี่เราเล่นตัวเท่าที่มีไปก่อนนะ ส่วนใหญ่เกมนั้นนี้ผมจะไม่เก็บให้ครบ3ดาวนะ ผมจะเล่นเล่นไปก่อนแล้วพอเริ่มมีตัวโหดค่อยกลับมาเล่นมาเก็บให้ครบ3ดาวมันจะง่ายกว่า ถ้าเราโมแต่เอาเก็บ3ดาวมันจะผ่านด่านช้านะ โอเค อันนี้ให้อัพเลเวลคุกกี้นะครับ ใช้อะไรอัพเอ่ย ไม่น่าใช้นี้ด้วยวะ โอเค เลเวลสูงสุดคือเลเวล3เหรอ ไม่น่าใช้3น่าจะมี4อันนี้นี่อัพไปถึง3ถ้าอัพไปถึง3ค่าอะไรมันก็จะเพิ่มขึ้น รู้เรื่องแล้ว รับทราบ อ๋อ แล้วเจ้าตัวนี้มาใหม่ด้วย ยังไม่รู้ skill ไปกดกันต่อวัน เราจะไม่อ่านในเรื่องนะเพราะมันเสียเวลา ผจญภัยหน้ากับความมืดที่แข็งแกร่งไป อะไรขึ้นอีกวะเนี่ย ไม่ได้ทำอะไรวะ เดี๋ยวดูจดหมายก่อน อุ้ย รับดิ เพชรบานเลย อันนี้ได้หมดเลยเหรอ ได้เยอะจังวะ เฮ้ยได้ตัวใหม่แล้วอะไรวะเนี่ยครบ6ตัวแล้ว ไวจัด แจกง่ายๆ โอเค เฮ้ยได้แป้นอันนี้มาสามอันด้วยนั่นก็สุ่มได้3ตัวเลยดิ เฮ้ยโอ้โหวายกระดูกนี่อย่าเพิ่งรับดีกว่า โอเคแล้วก็ตัดไม้เหรอ กำจัดท่อนไม้1ท่อน อ๋อมันก็มี quest แจกตังค์ให้เราทำเรื่อยๆ ไม่ทำอะไรวะลืมอ่าน สุ่ม เราอย่าเพิ่งสุ่มเนื้อเพราะตัวเราครบ6ตัวแล้วเก็บไว้สุ่มทีเดียวดีกว่านะ กิจกรรม โอเครับก่อน เชิญเพื่อนนะไม่มีเพื่อนให้เชิญหรอกไม่มีเพื่อนครบนะโอเครับรางวัลมาก่อน โอเคมันจะไปบวกเพิ่มเรื่อยๆสินะ อันนี้ยังไม่ได้นะครับผมกระดาน เพชร15เรามีไหมเนี่ย ไม่มีนะครับ ร่วมกิจกรรม ไปดูวันตรุษจีนรางวัลก่อน อ๋อเราค่อนข้างได้ของสุ่มฟรีมาเยอะเดี๋ยวทำคลิปสุ่มทีเดียวนะ โอเคเราไปเล่นกันต่อดีกว่า ตอนนี้ตัวเราน่าจะมีครบแล้วนะเดี๋ยวก่อนเราจะทีมเพิ่มยังไงวะเนี่ย แล้วใส่ตัวละครเพิ่มไงอ่ะ ที่ของฉัน ความสัมพันธ์ เราจะจัดตัวละครเพิ่มยังไงวะเนี่ย เอาหน้าผมไปยกไว้ตรงนี้ดีกว่า แล้วก็กดดาวคุกกี้ของฉันกลับ มันเปลี่ยนเซตไม่ได้เหรอ หรือให้เล่นเซตนี้ไปก่อนเอาเล่นเซตนี้ไปก่อนอ๋อมาจัดตรงนี้นี่เองโอ้โห ไป5ตัวเองอย่างนั้นเหรอ ตัวที่ผมคิดว่าไก่กาสุดน่าจะเป็นพ่อมดนะ มันใส่มากสุด5ตัวใช่ไหม แล้วก็มีเซต2เซต3โอเค ไป เป็นงานเดียวเวทมนต์กาแฟมีอะไรไม่รู้อ่านไม่ทันอีกแล้ว แต่ว่าตัวที่กลางจริงน่าจะเป็นตัวไอตัวเริ่มต้นนะ อ๋อมีอัตโนมัติด้วยไม่เอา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 ผมกดเอง เรา skill เจ้าตัวนี้ก่อน เฮ้ยไอตัวนี้เหมือนตัวไอห้าจักรพรรดิตอนเริ่มเลยเนาะห้าคุกกี้ตอนต้นกำเนิดอะ ตัวนี้ทำ skill ได้เอ่ยโอเค buff ทิ้งไว้เพื่อนแจ๋ว ตัวเดียวก็ปั่นไปซะ <laughs> ตัวเดียวก็ยังปั่นอีกโอเค มีคูณด้วยนะเอาแล้วคูณซะหน่อยดีกว่า เกมจะได้ไวขึ้น พลิกสับดิให้พลิกสับซะเลยจะได้ไวๆหน่อย ปั่นเลย อย่าลืมโอเค เลือดเพื่อนเอาฮิว ไอ้นี่เกือบแตก <laughs> เอ้ไป โอ้ยมันมีคูณ5ด้วยว่ะเฮ้ย จะถึงเส้นชัยนะครับเก็บ skill ไว้หน่อยเอาเรากดอัตโนมัตินี่หว่า ไม่เอาไม่อัตโนมัติผมจะเล่นเอง เอาจบแล้ว กำลังตัดสินใจอยู่จะกดอัตโนมัติหรือจะกดเล่นเองนี่มันก็จบซะแล้วไวเกินเกม อ๋อมันโหลดอยู่ใจเย็นดิโอ้โห บอกตัวเอง <laughs> อ๋อแล้วเลิกภาพกันแล้วภาพไม่หยุดไม่หย่อน ไป ผมว่าตัวพิงนี่จัดการแผงหลังได้ค่อนข้างโอเคนะ มีบัฟเกาะด้วย ปัน ฮิวหน่อย ไป สับมันโอเคแจ๋ว โอ้ยเร็วรีบฮิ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 ว โอเคสับแผงหลังหน่อย ไปเลย โอเคแจ๋วแจ๋ว สับมัน แผงหลังเหรอแผงหลังเหรอเอาให้หมด <laughs> มันจะกดเพลินๆทั้งวันก็น่าจะได้นะเพราะมันกดอัตโนมัติได้อะ ก็น่าจะเปิดทิ้งไว้ทั้งวันเลย <laughs> โอเค พื้นที่ถัดไป เราโหลดสักครู่ ไปนี่น่าจะเป็นด่านอันนี้แล้วนะ ด่านจบ อันแรกอะ ไอ้นี่โวยวายแล้วชาที่ถึงแล้วลำบากข้าหิว ตอนนี้มีเยลลี่อยู่ โอ้มันยังตกลงกันเรื่องกินอยู่เลยนะ ก็ดีนะครับผมสำหรับคนชอบเสพในเรื่องมันก็มีในเรื่องให้ดูเรื่อยๆนะ เฮ้ยเริ่มแข็งแล้วว่ะไอ้พวกนี้มันเริ่มแข็งแล้วว่ะเฮ้ย <laughs> บัฟพิวเรื่อยๆบัฟพิวเรื่อยๆจัดการมัน จัดการแผงหลังไปเร็ว โอเค ครึ่งด่านแล้วนะ อยู่ไว้ก่อน ปั่นมัน สับมัน โอเคดูท่าตัวพลิกน่าจะโหดสุดนะเพราะผมอัพไปเยอะใช่ไหม skill ก็จะแรงหน่อย เฮ้ยเอา ตัวสตรอเบอรี่แล้วตายเอาคุกกี้ก็แตก แย่แล้วแย่แล้ว โอ้โหแตกไป2น่าจะเหลือวันดาวเดียวมั้งเนี่ย จริงด้วย <laughs> แม่นิก <laughs> เดินนอนตายกัน <laughs> โอเคสำหรับ Cookie Kingdom นะครับผมวันนี้ก็สนุกกันพอสมควรแล้วก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ใครที่เข้ามาดูก็ กดติดตามให้ผมด้วยนะ แล้ว Cookie Kingdom ก็เอาไว้เล่นกันพาเราไปใครเอาผมเล่นอีกก็บอกมาได้นะครับผมยังไงผมจะทำรีวิวให้อีกหรือจะบอกให้ผมเล่นหรืออะไรก็ตามเกมไหนก็ได้ สำหรับวันนี้ก็ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับไปแล้ว
ดูจบแล้วกดติดตามให้ด้วยสิวะขอบใจบายรักนะ